สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Login นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปตีบอสกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายจากการตีบอสไปนานนะครับ เซตที่ผมจะใช้นะครับ จะใช้เป็นหมวก Arc Shield นะครับ ก็จะทำให้บอสเต่าไม่แตกแล้วก็ทำให้บอสเบิ้ลนะครับ พอบอสเบิ้ลได้ก็สามารถเรียกเงินจากบอสได้อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า อ่า drop dimension นะครับ คือรองเท้า drop ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ไพ่ dark กระต่ายนะครับ ก็จะเป็นไพ่กับเมือง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นหลุมดำ shooter เป็น shooter ฟองสบู่หลุมดำนะครับ ก็มันดีตรงที่มันสามารถดักและก็ขังฟองบอสได้นะครับ แล้วก็เวลาเราตกหลุมนะครับ เราสามารถมุดหลุมได้นะครับ แล้วก็เลือกไปยังพื้นที่ของเรานะครับ มันจะเหมาะมากนะครับสำหรับการตีบอสผมและค่อนข้างแนะนำนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยตีเซตนี้นะ เอาจริงๆนะครับ ผมก็เพิ่งมาตีเซตเนี้ยครั้งแรกนะครับ เซตที่ผมจะใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปตีบอสกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับผมจะไปอัดวินที่สี่กับที่ห้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับการตีบอสนะครับ คือผมตีไปประมาณสามเกมแล้วก็เริ่มจับทางได้นะครับว่าเล่นประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหลือเวลาใช้ประมาณนี้นะครับ กับเซตที่ผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คือที่ผมเล่น shooter ครั้งแรกนะครับ
เข้าสู่อารีนา
ก็จากเมื่อเกมเมื่อกี้นะครับ เป็นเกมที่สามผมสามารถล้มบอสได้ เอาจริงๆนะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะล้มที่ ยี่สิบ ล้านนะครับ
สอง
คือปกติอ่ะ ผมเคยเห็นเขาตีได้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ล้าน ยี่สิบห้า ล้านอะไรเงี้ย แต่บอสไม่ล้มนะ แต่มันดันมาล้ม ยี่สิบ ล้าน ตอนที่ผมตีไปเกมเมื่อกี้นะครับ อ่า สองเมืองเนี่ยจะเป็นเมืองที่ควรสร้างให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าบอสมาตัดแล้วมันจะยากนะครับ วางหลุมดำไว้ที่ อ่า เกาะร้างนะครับ เพราะว่าถ้าบอสทอยเบิ้ลสามรอบบอสจะตกไปที่เกาะร้างนะครับ ถ้าผม อ่า ถ้าผมเล่นจนจบเกมนะ ถ้าบอสไม่ล้มนะครับ มันน่าจะ มัน มันเหลือเรียกอีกสองครั้งอะน่าจะเรียกได้อีกประมาณสองครั้ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่ก็
สิบสอง
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ ผมว่าบอสหมุนเงินไม่ทันแน่เลย เอาจริงๆนะครับ ผมว่าบอสน่าจะหมุนเงินไม่ทันนะครับ แล้วก็บอสมันก็เลยล้มไปเองนะครับ ประมาณนี้นะ ผมว่านะครับ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเก็บบอสเข้ามาในเมืองเราก่อนนะครับ เพราะว่าการที่บอสทอยแบบเนี้ย คือบอสมันจะทอยเงินทิ้งทอยเงินขว้างไปนะครับ โอ้โห ทอยไปที่เก้านะครับ <laughs> ผมคิดว่ามันจะออกเจ็ดแต่มันออกห้านะ อ่า ไม่เก้าก็สิบเอ็ดนะครับ อ่า เรียกบอสมานะ แล้วก็สร้างแลนนะครับ แล้วไม่ดักครับจังหวะนี้ โอ้โห ถ้าดักมันบอสมันจะวนอยู่ตรงนี้เรื่อยๆนะครับ อืม แบบนี้ก็ทอยทิ้งๆไปเลยนะ คือเราจะพยายามเซฟเวลาไว้ก่อนนะครับ สร้างเงาห่อไหม ไม่ห่อด้วย แล้วก็เบิ้ลสองนะครับ ตอนนี้เราจะลุ้นห่อนะ เพราะว่าผมจะมาสร้างแลนนะครับ อ่า แล้วก็ทอยเจ็ดนะครับ โอ้โห ไปเมืองผิด ผมคิดว่าเป็นหลุมดำไททันนะ เอ่อ เป็นถุงมือไททันนะครับ จะมาขังฟองบอส เราจะทอยทิ้งไปอีกนะครับ ที่จริงมันก็พอเล่นได้เนี่ย แต่อย่าไม่ควรเล่นนะครับ เพราะเวลาทอยทิ้งนะครับ เราสามารถเรียกได้ประมาณ สอง ครั้งถึง สาม ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะ ถ้ามันไม่ทันจริงๆก็ไม่ ไม่ต้องเล่นนะครับ อ่า ผมกลัวบอสมันจะเบิ้ลนะ ผมก็จะถอยทิ้งไปอีกนะครับ ที่จริงเล่น turn สี่ได้นะ น่าจะเรียกได้ประมาณ สาม ครั้งนะครับ ผมทำเวลามาถือว่าไม่ค่อยทันนะครับ เราก็จะไป อ่า เราจะปล่อย ปล่อยบอสนะครับ ปล่อยให้บอสมันเบิ้ลนะ อ่า ตอนนี้มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดนะครับ พยายามเบิ้ลให้ได้นะ หลุมดำจะวางไว้เมืองแรกของลายหนึ่งตลอดนะครับ เพราะว่าถ้า อ่า ถ้าเราไม่วาร์ปเราจะทำการ double สองนะครับ ลงหลุมดำนะ จังหวะนี้ก็ double สองนะครับ ถ้าออกสี่ก็ยังสามารถได้วาร์ปนะครับ ไพ่กระต่ายออกนะครับ ก็จะเป็นการเรียกครั้งที่สอง แล้วก็ลุ้นรองเท้านะครับ นี้จะเป็นการเรียกครั้งที่สามนะครับ
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
ที่ผมวางไว้ตรงนี้ผมจะทอยสามนะ ถ้า หูแล้วตกเกาะ
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
คือถ้าถ้ามันไม่มีวาร์ปนะครับ ไม่มีทอยกับหลังอะไรเงี้ย ผมจะ ทอยไปที่สามกับห้านะครับ วางไว้ที่เกาะล้างก่อนนะครับ แล้วก็มาวางไว้ที่เมืองแรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วเมื่อกี้ไปวางไว้ที่เกาะล้างได้ไง <laughs> อันนี้เริ่มเบลอๆนะ จังหวะนี้ก็ double สองนะครับ อันนี้จะเป็นข้อดีของ shooter นะครับ อ่า เรียกมา เนี่ยครับ เราสามารถเลือกเมืองได้นะครับ ได้กลับเมืองจากไพ่นะครับ แล้วก็ลุ้นเหาะ อ่า ได้เหาะนะครับ เป็นการโจมตีครั้งที่สามนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่า จังหวะนี้ต้องสาดไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเรียกไม่มา อ่า การที่เราเรียกไม่มาก็เสียไปเกือบร้อยล้านนะครับ อ่า ร้อยบีนะ เสียไปประมาณร้อยบีนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห แล้วเรียกไม่มาอีก
แปด ที่ที่จะย้าย
มาไหม มานะครับ แล้วก็เรียกไปข้างหลัง โอ้โห ไม่มา หลุมดำไม่ออก อ่า ถ้าหลุมดำออกนะครับ มันจะตกมาเมืองที่แพงที่สุด มันจะได้ร้อยบีนะ จากการคำนวณนะครับ
สิบสอง
ตอนนี้เราพลาดนะครับ ไม่น่าวางหลุมดำไว้ที่เกาะล้างเลย
ที่จะย้าย
อ่า มาไหม โอ้โห ไม่มาอีก อันนี้คือการแกงนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึง ยี่สิบ ล้านนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ double สองนะครับ
สอง ยอดตาฉันแล้ว
ไม่กลับเมืองด้วย โอ้โห ถ้ากลับเมืองได้อยู่นะครับ ถ้าขอเรียกแบบสักสามรอบอะไรเงี้ย ได้นะ ไพ่ออกไหม ไพ่ไม่ออก รองเท้าไม่ออก โอ้โห จบ เรียบร้อย บอสไม่เบิ้ลด้วย
ยอด
อ่า เกมนี้ดวงไม่มีนะครับ ได้แค่ สิบแปด ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ล้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านนะ อีกยี่สิบแปด ล้านเลย ค่อนข้างเยอะนะครับ ยี่สิบแปด ล้าน โอ้โห แล้วหลุดออกมาแบบนี้ ยี่สิบแปด ล้านถึงจะได้ร้อยล้านนะครับ น่าจะไม่ได้นะครับ แต่ก็จะลองแบบเต็มที่ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ไปต่อกันเกมสุดท้ายนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
จังหวะนี้
เข้าสู่
ก็ตามสเต็ปเดิมนะครับ ผมเลือกมาเป็นตัดชาร์จนะครับ เพราะว่าผมจะวางหลุมดำไว้ที่เกาะล้าง แล้วก็ถ้าบอสทอยเบิ้ลสามครั้ง บอสจะไปตกหลุมดำนะครับ
ตาฉันแล้ว double สี่ ตาฉันแล้ว เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้แล้วไม่กลับเมือง
double แปด
ตกแบบนี้ไม่มานะ อันนี้คือตกเฉยๆนะครับ แล้วก็เบิ้ลสองไปนะ
double สอง
พยายามรีบสร้างไว้ก่อนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า กลับเมืองนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยทิ้งๆไปก่อนนะครับ อ่า ได้ห่อนะ เอาบอสมาก่อน บอสไม่มา โอ้
ห้า
เสียเวลานะ เสียเวลาในการห่อนะครับ
ตาฉันแล้ว double สอง
โดดไหม ไม่โดดด้วย แต่กลับเมืองนะครับ บอสมาแล้ว
ยอด สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เก้า บี เหรอ
เจ็ด
อ่า ลงตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเรียกบอสมามันก็จะเสียเวลาชะงักอีกแป๊บหนึ่งนะ
double
ถ้าเราลงเมืองที่ไม่มีเงานะครับ มันจะทำให้แบบ อ่า เราไม่เสียเวลาในการที่บอสจ่ายเงินด้วยนะครับ แบบนี้ทอยขี้นะ แล้วก็ไปเรียกบอสมาขังฟองไว้นะครับ โอ้โห ไม่ขัง ก็ยังดักอยู่นะครับ ก็ทอยขี้ไปอีกนะครับ เหมือนจะไม่มานะ โอ้โห มันไม่มาจริงๆนะ ขังฟองไหม มันไม่น่าขังนะ อ่า ตอนนี้เราจะทอยขี้ทิ้งไปนะครับ เทิร์นห้าพอเล่นได้ไหม เล่นได้แค่ การทอย หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ตอนนี้ อ่า ห้านาทีกับอีกห้าเทิร์นนะครับ เล่นประมาณนี้ก็พอนะ อ่า อันนี้คือข้อได้เปรียบนะครับ สำหรับชูเตอร์หลุมดำนะ เนี่ยครับ บอสเบิ้ลก็ไม่ ยังไม่ไปตกก่อล้างนะครับ บอสจ่ายเราสองรอบ แล้วก็ดักอีกนะครับ ขังฟองไหม ก็ขังฟอง อันนี้คือ ตอนนี้เราเหลือสี่ โอ้โห ตอนนี้เราเหลือสี่เทิร์นกับสี่นาทีนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะ อ่า ตอนนี้เราจะโจมตีบอสแบบเต็มที่นะครับ คือตอนเนี้ยห้ามพลาดนะ ที่จริงเกมเมื่อกี้เล่นได้ประมาณสอง สองการทอยนะครับ โอ้โห ยังไม่มา แต่ผมเผื่อเวลาแบบบอสเปิ้ลบอสอะไรอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ผมมาเล่นพาผมมาเล่นเต็มที่ตอนเกมที่สามนะครับ เราเหลือเวลาอยู่สี่นาทีนะ แล้วก็เหาะมานะครับ จังหวะนี้พยายามเบิ้ลไม่ให้ให้ไม่ให้พลาดนะ แล้วก็หลุมดำวางไว้นะครับ ที่เมืองแรกนะครับ เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลนะครับ ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะ
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
ตอนนี้เหลือสอง turn กับอีกสามนาทีนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะ เล่นแบบนี้เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จริงเราควรเล่น turn สี่สักสองการทอยนะ ทีนี้ผมเล่นแค่การทอยเดียวนะครับ
ยอดตาฉันแล้ว
จังหวะนี้ double สองนะครับ อ่า ยังได้อยู่นะ
ยอดตาฉันแล้ว
วางไว้ที่เกาะล้างนะครับ เพราะว่าผมกลัวทอยเบิ้ลนะ แล้วก็เบิ้ลเรียบร้อยครับ แล้วก็กลับเมืองนะ เหาะไหม เหาะ เหาะนะครับ อ่า ไม่วางไม่เปลี่ยนหลุมดำนะครับ เพราะว่ามันจะได้ตกไปยังเมืองที่แพงที่สุดของเรานะครับ อันนี้คือผมเผื่อเวลาที่บอสเบิ้ลนะครับ อ่า ลงมานะ
ตาฉันแล้ว
เนี่ยครับ เราได้จากบอสสองร้อยล้าน
สิบสอง
แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้กลับเมืองจากไพ่นะครับ หอกไหม อ่า หอกออกนะครับ อ่า สวยนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ double สองนะครับ ลงหลุมดำ มุดไหม อ่า ได้มุดนะ อ่า เรียกไม่มานะครับ เมื่อกี้ โดดซ้ำนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยไปที่เจ็ดนะครับ วางหลุมดำไว้ที่เมืองแรก อ้าว คือวางไม่ได้นะ โอ้โห เรียกไม่มาด้วย ดักเมืองแรก ดักไหม โอ้โห ดักเมืองสุดท้าย โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถ้าเมื่อกี้เรียกมาแล้วบอสดักลงมาน่าจะได้อีกประมาณสองร้อย สองร้อยล้านนะครับ ก็จะน่าจะได้ยี่ ยี่สิบห้าล้านอยู่นะ ก็เซตที่ใช้หมวกอาร์คิวน่าจะได้เปรียบกว่านะครับ ในการที่ เรียกเงินจากบอสนะครับ นี่ก็จะแคปส่ง หัวบ้านนะครับ ผมว่าเซตเนี้ยค่อนข้างลงตัวแล้วนะ เท่าที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นชูตเตอร์ฟองสบู่หลุมดำนะครับ ที่เอาเข้ามาแล้วมันตอบโจทย์ในการ เรียกว่าดักแล้วก็ขังฟองบอสนะครับ แล้วก็จะมีการตกหลุมดำแล้วก็สามารถวาร์ปได้นะ ค่อนข้างดีนะครับ คือผมชอบนะ แล้วก็หมวกนะครับ หมวกอาร์คิว ผมไม่ได้ไปแพ้เอา buff หรือว่าไป ซื้อ buff ด้วยลูกกลุ่มดาวอะไรนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้ทำนะ แต่มันก็สามารถทอยได้แม่นกว่าการที่ เราไปเอา buff คุมเต่าอีกนะครับ อืม ส่วนไก่ผมตีได้ประมาณตีได้แปดสิบล้านนะครับ อ่า ไก่ไม่มีหลุมดำชูตเตอร์นะครับ ใช้เป็นฟอง ฟองถุงมือไททันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ